ครับ นี่ ป้าบัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ป้าบัว เอาโชคให้นะครับ วันนี้ครับ มุมไหนดีเนาะ
โอ้ตัวนี้มาถูเหล็กเลยตัวบางไง
ไหน
เลขเก้าตัวบางไง
ไหน
ตัวเด้
ไหนป้า
เย็บไปเลย
ไหนครับ
หามุมก่อน
ตรงไหนเอ่ย
เมื่อกี้เขาเห็นเลข
ดูเอานะครับ ดูโชคจากป้าบัวนะครับ
ยายบัวพามาดู
นี่
หวยแม่ตะเคียนนะคะเด้อ
เจอแล้วเจอมุมละ โอ้
ยายบัวเป็นผู้พาเอานะคะเด้อขอเพิ่นเด้อ
ขอสามตัวได้ไหมเด้อ
ขอสามตัวนะ
ขอ3ตัวตรงครับ FC ทุกท่านก็งวดนี้ก็รวย
เพื่อละเลขห้านี่ นี่เลขห้านี่ เห็นไหมนี่
ไหน
นี่เลขห้าตัวเบลอเลยนี่
ยายบัวเอามือออกก่อน
บอกเลข5นะครับ
ไหน
บอกเลข 5
ยายบัวเห็นยัง
นี่
5
ห้านี่
5 1
ผมเห็น 6
เห็นไหมเลขห้าน่ะเห็นไหมน่ะน่ะตัวยังใหญ่เลยน่ะ
เอาดูเอานะคะ FC ทุกท่าน
ดูเอานะคะ
เจบัวแกโอ้ขนคิงคนลูก
ค่ะ
เจบัวแกทำให้แล้วถ้าจะ
เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ผมเห็น6ลอยขึ้นมาเลย
ให้
เห็นเลขอะไรครับ
ผมเห็นเลข6
แอม Channel แอมพารวย
แอมพารวยค่ะ
เลขห้าเลขห้านะโชว์เลยตัวยังใหญ่เลยนะ
ครับ นะครับ
ข้างบนน่ะ
3 นี่เลข3
เออ
นี่เลข3จริง
52
แต่เมื่อกี้ผมเห็นเลข6
นี่ มุม
ผม
ดูให้ดี
ได้แล้ว
นี่นะครับผมเห็นเนี่ย528หรือเปล่า528นะนี่ครับนะผมเห็นน่ะ
เป็นเอาอย่าง ผู้พาเอา
528เออนั่นแหละครับป้า
เลขห้าตัวยังไง
528ครับ ผมเห็นครับ
ดูเอาเด้อค่ะเด้อนี่
ตรงที่ป้าชี้นั่นแหละครับนั่นแหละ528ผมเห็น528ครับนะ เนี่ย528ป้าบัว
อ่า